เฮ้ย ชิบหายแล้ว อ้า โอ้มอ้าย คุย
Wait, wait, it gets better. When the patient woke up, his skeleton was missing, and the doctor was never heard from again.
นาย ใช่กระดูกมัน ก็นี่ไง แล้วก็ใช่ <laughs> ใช่เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยโอ้โหกันเลย
Anyway,
หมอ
that's how I lost my medical license.
เออเอออะไร อุ๊ย
Archimedes!
เอาละออกไปหน่อย
No! It's filthy in there.
เออ
Ugh. Birds.
เออ
<laughs>
นก
Now, most hearts couldn't withstand this voltage.
<laughs> เอาละคืออันเราอันนี้ก่อน นะ
But I'm fairly certain your heart.
เขาบอกกันว่ามันไม่แตกหรอก
What was
อะไรนะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
The sound of progress, my friend.
เออไม่มี อะไร <laughs> แค่ผิดพลาดนิดนึง เฮ้ย
Perfect.
จำลองแม่ง
Kill me later.
มึงใครฆ่ากูได้ นะ
Where was I?
อะไรวะ
There we go.
พากไม่ทันละ อืม
Come on. Come on.
เร็ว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  เพื่อนกูแดกไปละ กูพากอะไรของกู
Oh, that looks good.
โอ้โหเสร็จสักที
Very nice there.
เออ
Should I be awake for this?
นายคิดว่ามันดีตรงไหนเหรอ
No.
ไม่เป็นไร หรอก
But as long as you are, could you hold your ribcage open a bit?
เพื่อน แค่แค่ เอากระดูกออกไปก่อนนะเพื่อน
I can't seem...
คือเอาอ้า
Oh, don't be such a baby.
โอ้ ขอบคุณ มากเพื่อน
Ribs grow back. No, they don't.
เอาละ นี่ ของแจ๋วของมันแจ๋วของมันแจ๋ว เออ โอ้ยเย่ อืมขอบคุณมากหมอ
Now?
เอาละที ทีนี้ก็ได้เวลาเขาสอบกันแล้ว
Let's go practice medicine.
เตรียมตัวอย่างดี อืมถึงเวลาของกูแล้วตืด เอาละ สงครามได้เริ่มต้นขึ้นแล้วติงโฟติส อ่า คุณหมอช่วยผมด้วยเมนี่อ่าเดี๋ยวกูช่วยให้ สามสอง นี่ โอ้ขอบคุณ นี่ ออกไปสเกล เออ วัตโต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 ผิดเพียนเออนี่โอ้โห เออ หมอคุณคิดว่ามันจะตายแล้วเหรอ <laughs> หมอก็ไม่รู้เหมือนกัน เออสามสองหนึ่งโอ้ Super Heavy ไปตายให้หมดซะเอ้ยทุกคนทำไมมันตัวสีแดงจังเลย มันแดงกว่าปกตินะเนี่ย คนฆ่ามันแล้วฆ่ามันแล้วเอาละเฮ้ย มันทำได้ไงวะ อ่าตายหมด อ่าทุกคนอย่าไปสู่มันเลยเอามันตกภาคอะไรเนี่ย ถึงเวลา ไป ตีโฟติส
That looks good. Very nice there. Yes. Hey, thanks, Doc.
เอาละ
Oh, man!
ทุก คน
You would not believe
ฉันได้พลังอีกแล้ว
how much this hurts.
โอ้
Archimedes?
มันมีนกด้วย จบแล้วมั้ง ตีโฟเตสสองพอแล้ว
Freedom!